ลวงปู่ฝั้นเหรียญนี้นะครับผมได้เช่ามาจากตลาดพระท่าพระจันทร์นะครับ นี่
Three, two, one.
สวัสดีครับวันนี้น้องโขนเด็กเลิกเก็บพระนะครับ จะมารีวิวเหรียญหลวงปู่ฝั้นอาจาโรวัดป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เป็นเหรียญแรกที่โขนมีเหรียญหลวงปู่ฝั้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ หลวงปู่ฝั้นท่านเป็นพระนักปฏิบัติสายวิปัสสนากรรมฐานนะฮะ แห่งวัดป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร นะครับเดี๋ยวเรามาส่องเลย อืม จะเขียนว่าพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โร นะครับ แล้วข้างหลังก็จะเขียนว่า วัดป่าถ้ำขามนะครับ จริงๆต้องเป็นวัดถ้ำขามนะ แต่เขาเพิ่มป่ามาด้วยนะ เป็นรุ่นแรก ศิษย์สร้างถวายนะศิษย์หลวงปู่ฝั้นท่านสร้างถวายหลวงปู่ฝั้น วัดถ้ำขามจังหวัดสกลนครนะนี่ท่านเป็นพระนักปฏิบัตินะ สายวิปัสสนากรรมฐานแล้วก็สายวิปัสสนาธุระ นะนี่ เหรียญจะเป็น รูปทรงไข่นะ นี่สวยงามเลย นะ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ฝั้นเหรียญนี้นะครับผมได้เช่ามาจากตลาดพระท่าพระจันทร์นะครับ นี่ สวยเลยนะ ตรงนี้นะครับ ตัวหนังสือนะนูนเลย ตัวหนังสือนูนเลยนะครับ นี่คำว่าพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์โร ข้างหลังก็จะเขียนว่า วัดป่าถ้ำขาม สกลนคร นะตรงข้างล่างจะบอกว่า รุ่นแรก รุ่นแรก ศิษย์ สร้างถวายนะศิษย์ท่านสร้างถวายหลวงปู่ฝั้น นะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะครับ สมัยก่อนเนี่ยหลวงปู่ฝั้นท่านไม่ได้อยู่วัดอุดมสมพรนะ ท่านเป็นท่านอยู่สำนักสงฆ์วัดถ้ำขาม แล้วพอท่านได้เดินธุดงค์มาเนี่ยท่านก็ได้ เจอพื้นที่ที่จะพอสร้างวัดของท่านท่านก็เลยสร้างวัดป่าอุดมสมพรนะ แล้วภายหลังเนี่ยหลวงปู่เทศเท่งวังศรีวัดหินหมากเป้งก็มาละสังขารที่วัดถ้ำขามแห่งนี้ นะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่ฝั้นอาจารย์โรวัดป่าอุดมสมพรอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้องโขนเด็กเลิกเก็บพระด้วยนะครับขอบคุณครับ